สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเนาะค่ะ อ่ะมาด่วนๆเลยนะคะ FC สำหรับลับ อิสราเอลนะคะ ตัวเลขแนวทางที่ FC รอเนาะค่ะงวดที่ผ่านมากับเพิ่นให้มา352นะคะ FC เพิ่นให้มาทางช่องไอพองพ่องนะคะ สำหรับงวดวันที่16มิถุนายนเนาะค่ะ2568นี่ นะคะไอพองพ่องเพิ่นกะเนาะค่ะได้นำมาแบ่งปัน FC นะคะแต่นะคะตัวเลขแนวทางเนาะค่ะแอดกะย้ำเสมอเนาะค่ะว่ามีเขามีหลุดเนาะค่ะ เวลาหอดหูเฮานะคะ FC ก็จักสิเป็นจังใดนะคะแต่ว่า เพิ่นได้มาน่ะเพิ่นได้มา7งวดแล้วแต่ว่าเพิ่นถูกนะคะผู้ที่เพิ่นส่งต่อไอ้พ่องๆนี่ที่อยู่อิสราเอลนี่เพิ่นถูกมาหางวดติดเนาะค่ะทั้งหมดเพิ่นได้มาน่ะ7งวดนะคะแต่ว่าเพิ่นถูกที่เพิ่นนำไปลงทุนน่ะคือ5งวดเลยนะคะ5งวดติดที่เพิ่นถูกติดต่อกัน ล่าสุดก็คืองวดที่ผ่านมา352ตรงๆแบบบ่ได้กลับเนาะค่ะสำหรับงวดนี้เพิ่นก็เลยว่าอ่ะ เป็นตัวเลขบอกบุญแบ่งปันเนาะค่ะ แต่ฮอดหูเฮานี่ ส่วนมากเนาะค่ะ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขมันบ่หลายโตเนาะค่ะเพื่อ FC มักชอบนำเพิ่นนะคะทางแอดมินเนาะค่ะก็ได้นำมานะคะนำมา เสนอ FC นะคะเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะก็บ่ได้ว่าให้ FC บ่ได้การันตีว่ามันจะถูกแล้วให้ FC ไปทุ่มนะคะ FC มักชอบจังค่อยนำไปนะคะนำไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เบิ่งเนาะค่ะบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะ สำหรับแนวทางนะคะ เดี๋ยวจังใดแอดจะ โทรนะคะโทรหาไอพ่องๆเนาะค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ FC เดี๋ยวขออนุญาตต่อสายหาไอพ่องๆนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คุณเกตชยานะคะ คุณนุ้ยเนาะค่ะคุณรอสอคุณรถ <laughs> คุณรอสอสันคุณรถนะคะ คุณจันเหรอคะคุณจันโฟนเหรอคะ เดี๋ยวขออนุญาตต่อสายหาอ้ายพองๆนะคะบ่แน่ใจเนาะค่ะ ว่าอ้ายพองๆเพิ่นสิว่างบ่แต่ว่าตัวเลขแนวทางน่ะ ได้มาแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะค่ะเลขลับกำลังอาละวาดเนาะค่ะสำหรับเลขลับนะคะ FC ไปปูขาวผมยาวแอดไม่ได้ไปตามนะคะ FC แอดไม่ได้ไปตามเดี๋ยวรอเบิงทีมงานจะไปได้ไปบ่เนาะค่ะ ต้องรอติดตามน้ำทีมงานนะคะบ่ว่าจะเป็นทางพศเนาะค่ะลุงโชคชัยนะคะ ก็บ่รู้ว่าเพิ่นจะได้ไปบ่เนาะค่ะแต่ว่า ช่วงนี้แอดบ่ได้ไปนะคะ เดี๋ยวกำลังต่อสายหาอ้ายพองๆเนาะค่ะ FC น่าจะเพิ่นน่าจะเฮ็ดงานอยู่เนาะค่ะ แต่บ่เป็นหยังเนาะค่ะตัวเลขเพราะว่าตัวเลขแนวทางน่ะได้มาแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังมาแรงเนาะค่ะ FC เดี๋ยวก่อนแอดจะให้เบิ่งตัวเลขนะคะตัวเลข แนวทางลับอิสราเอลเนาะค่ะกะ FC ใส่วิจารณญาณนะคะอย่างงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะลับโคราชเนาะค่ะ FC หลายๆคนก็ว่าคันดังมันมักจะบ่ออก มันก็คือว่าล่ะเนาะบางเที่ยดังก็ออกเนาะค่ะบางเที่ยดังก็บ่ออกนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นแนวทาง เท่านั้นเนาะค่ะให้ FC ใส่วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังอ่ะไอ้พองพองโทรกลับมาแล้วเนาะค่ะ ฮัลโหลค่ะ
บ่ดังแล้วบ่ทีเนี่ย
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
จ้าไอ้พองพองสวัสดีจ้า
ใช่ล่ะเปิดกล้องได้บ่
จะเปิดกล้องวะโอเคตอนนี้ไลฟ์สดอยู่
อ๋อไลฟ์สดบ่
จ้าเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้เสียงดังแท้
โอ้จะแม่นอยากเปิด
เอากระดาษทิชชู่ไหมมีกระดาษทิชชู่ปะ
เว้ยเอากระดาษทิชชู่ไปหยัง <laughs>
อ้าว ไล่ผู้เดียวตัวนั้น
ไล่ผู้เดียวตัวเสียไล่จากคน
เอาผู้เดียวแล้วเดี๋ยว
เอาผู้เดียวกำกามนี่แล้ว
ตอนนี้นอนอยู่
โอ้ยเป็นหยัง
เอายัง
โอเค
โอเค
โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผม สำหรับแนวทางตามหนังตามรับ อิสราเอลบ่
เอาทุกลับ
เอาตุรับ
<laughs> จ้า
วันได้รับ
รับอิสราเอลรับเกาหลี
ยังไงให้มาหลายรับแก พี่น้องที่งงเด้
เอาอันนี้รับอิสราเอลจ้ารับเกาหลีเฮาได้ไปแล้วเฮานำเสนอ FC ไปแล้ว
แม่นรับเกาหลีก็ เสนอไปแล้ว
จ้า ก็เหลือรับโคราช
รับ ทางไกลเจแพ้ก็เสนอไปแล้ว
แม่นรับโคราช FC รอบ
สัญญาคือขาดขาดหายหาย
สัญญาณบ่ค่อยดีบ่
สัญญาคือขาดหายหายนะ
อืม ไม่รู้น่าจะหยุดเป็นยังไงไม่รู้ เอา
อยู่กรุงเทพนะอยู่กรุงเทพ
ฮะอยู่ไสน่ะ
อยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพ
อ๋อคือมีต้นกล้วยอยู่กรุงเทพ
เอาอยู่บ้านจัดสรรบ้านน้องอยู่
<laughs> อ๋อไปเที่ยวบ่
บางบัวทองนี่ หนีที่นี่หลบ
อ๋อ
หลบหลบหลบ
บ่ย้าน
หลบก่อน ย่าน
<laughs>
มาเรียอยู่กรุงเทพก่อน
อ๋อไปรีอยู่กรุงเทพ
ครับเอาจังไหนวะจังไหนครับ
อ่ะก็มาตามแนวทางลับอิสราเอลให้ FC เนาะเพราะว่า FC รอคอยหลาย เนาะจ้ะ ได้มาแล้วแม่นบ่อ้ายพ่องๆปล่อยออกไปแล้วแม่นบ่จ้า
ครับปล่อยไปแล้วครับผม สำหรับรับอิสราเอลปล่อยไปแล้ว
ค่ะ มีตัวใดแน่จ้าเพราะว่าบางคนก็ว่าฟ้าวปล่อยเถาะ <laughs>
<laughs> พี่น้องกัน ปล่อยเลี้ยวก็ ว่าย่านอัน FC ก็ได้บางคนอ่ะ
จ้า
ที่คอมเมนต์มาว่า อย่าเพิ่งปล่อยเรียกก็เดี๋ยวก็อั้นมันว่า
ค่ะ
ถ้าปล่อยซ่าก็ว่าหาว่าเขาลีลาอีกจังซี่นะ
อืม ก็
จักสิเอาใจแพ้ดี
มันสิปล่อยช้าปล่อยเร็วขออย่างเดียวขอให้มันถูกขอให้มันเข้าเท่านั้นเนาะพี่เนาะ
เนาะ ครับ
สัญญาณเริ่ม
แม่นครับผม
แต่ว่า
ถือก็ถือว่าก็ถือครับว่าถือก็ถ้าถือก็ดีไป
เนาะคำว่าถื
ครับว่าถือก็เขาก็ถือด่าเต็มๆมือของ
อให้ การ FC ใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะคือลับโคราชนี่บางงวดที่ผ่านมา
ถือทั้งถึง
แต่ว่าก็มีคนรออยู่แต่ว่าลับโคราชนี่เพิ่นปล่อยมื้ออื่นแม่นบ่จ้า
รับโคราชเพิ่งก็ปล่อยมาเอิ้นครับว่าตอนเที่ยง
อ๋อมื้ออื่นมันจังสิชัวร์เนาะ
แม่งจังสิชัวร์
อืมให้
บางหันไปบี้เพิ่นโพด
<coughs>
<laughs> สำหรับ รับเฉลียวนะครับเนาะพี่น้องที่รอติดตามนะครับเด้อ ก็ให้พิเคราะห์พิจารณาเอานะครับเนาะ
ค่ะ
นะครับจะถูกหรือว่าจะผิดก็ยังบ่ฮู้นะครับเดี๋ยวรอติดตามกัน นะครับว่าเขาจะสอบผ่านบ่สำหรับรับอิสราเอล
แต่ว่า
นะครับเพิ่นก็
สถิติ
ว่าเพิ่นถือว่าหางวดนั่นแหละ
ที่ผ่านมาน่ะเพิ่นถือมาจากงวดก่อพี่
ถืออีหลีน่ะ7งวด
7งวดติดเลยบ่
บ่แม่นถืออีหลีน่ะ5งวดแต่เพิ่นได้มาน่ะ7งวด
แต่ได้มาแล้ว
อัน2 งวด 2งวดเนี่ย2งวดน่ะบ่ทันไปซื้อเบิ่งซื้อก่อนเพิ่นว่า
ซ้อม
ซ้อมเบิ่ง
จ้า
2งวดแรกน่ะซ้อมเบิ่ง
จ้า
ครับ
วันนี้
ส่วนมากมันจะเข้าเป็นโตเข้าโต๊ด ส่วนมากจะเข้าโต๊ดระหว่างเข้าโต๊ดหลายกว่า
แต่ว่ามีงวดที่ผ่านมา352น่ะมันเข้าตรง
นะครับให้เฮาซื้อ ให้ซื้อ แม่น
อืม
อันที่352นั่นเพิ่นก็ได้มา25ไอ้235ว่านั่นน่ะ
อ๋อ แต่ว่าเพิ่นมาหมุน
ครับ เพิ่นเป็นหมุน6กลับเอา
อ๋อมันเลยถือตรงๆเนาะ
ครับ
จ้า
ครับผม
อันนี้คือสถิติที่เพิ่นได้มา พอมาฮอดเฮานี่ก็
แม่น
FC พิจารณาเบิ่งนำเนาะค่ะคันถูกก็โชคดีไป
ครับ แม่น
คันบ่ถูกก็
มาถือเขาก็ถือยาคือเก่า
แต่ว่าเฮาเป็นผู้เสนอแนวทางเฮาก็ต้องเอามาเว้าสู่ FC ฟังเนาะค่ะ
สวัสดีครับ ให้โชว์ตัวเลขไหม
อ่ามันจะเป็นตัวเลขกลับบ่น่าจะบ่กลับดอกมั้ง
โชว์ได้บ่
โชว์เลยจ้ะโชว์เลยเพราะว่าหลายๆคนเพิ่นรอแล้วโอเคโชว์ได้เลย
อ้าว นี่
เดี๋ยว ยกขึ้นอีกได้บ่พี่ยกขึ้นอีกได้บ่เพราะว่า
สำหรับ กลับไหม
ยกขึ้นอีกไหม
ไม่น่ากลับนะถ้าไลฟ์สดทางเพจ
อันนี้ YouTube
YouTube บ่
จากคนดูเป็นพันแล้วยกขึ้นอีกได้บ่
YouTube ก็ 59 592กับ763
ยกกระดาษขึ้นอีกนะพี่ โอเค เอาตัวเลขกลับบ่ FC ตัวเลขกลับไหม ชัดไหมคะเอาใครที่รับชมอยู่นะคะ ก็ให้เว้าในเด้อ FC เพิ่นว่าคุยอยู่นั่นล่ะบ่ยกบ่โชว์ตัวเลขจักเที่ยว <laughs>
ว่า
อ่ะ
อ้าวโชว์แล้วพี่น้องโชว์
เอาเวลานะคะเราต้องเอาเวลาด้วยนะคะ เอาวิวก็ต้องเอาเพราะว่าเฮ็ดงานย้อนน่ะคันมีวิวหลายมันก็ได้เงินนำอันนี้ล่ะ FC เว้าตรงๆเนาะพี่เนาะ เอาวิวนำแล้วก็เอาเวลานำนะคะเวลาก็ต้องได้เด้อจ้าก็ให้เข้าใจแอดมินนำแหน่ค่ะเนาะค่ะเนาะ
แมน เฮ็ดก็เฮ็ดเพื่อหายอดวิวแหละครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหาอย่างไรหายอดวิว ถ้าเฮ็ดคลิปแล้วพี่น้องให้เงินเฮาสิแค่แน่เนาะ
แม่นอยู่
<laughs> นะครับผม
หาชัดเจนนะคะ
นี่นะครับของจริงนะครับเด้ออันนี้คือของจริงนะครับ
เออได้ยินว่ามีบางช่องก็มีลับอิสราเอลนำเป็นหยังใส่ชื่อเดียวกันแต่ว่าลับอิสราเอลก็แม่นอยู่แต่ว่าย้าน
อันนี้คือของจริง ครับ
FC สับสนเนาะพี่เนาะแจ้ง FC นำเนาะ
ครับ
เพราะว่าถ้ามันถูกก็โชคดีไปแต่ว่าชื่อมีหลายๆน่ะให้ใส่คนละชื่อเนาะ
มีบางช่อง แม่นเพิ่นก็เอาไปบอกรับอิสราเอลปล่อยมาแล้วนะที่แท้เพิ่นก็เอาเลขเพิ่นมาปล่อยเองนะครับ
อืม แต่ว่าตัวเลขคนละตัวเนาะ
คนละตัวครับตัวเลขคนละตัว
ตัวเลขคนละตัว
ตัวเลขคนละตัว
แต่ว่า
ครับ
อันนี้คือจากหนุ่มอิสราเอลของแท้แต่ว่าชื่อน่ะเพิ่นคือตามมาตั้งชื่อเดียวกันแม่นบ่
แม่น
มันก็เลยสิเฮ็ดให้ FC สับสนเนาะค่ะ FC แต่ว่าคันแม่นทางของเพิ่นถูกก็ดีไปก็ดีใจนำแต่ว่าย้าน
ครับ
FC สับสนเราอยากให้คันนั้นใส่คนละชื่อ FC เพิ่นจั่งสิบ่สับสนเนาะ เพื่อ
แม่น
สมมุติว่าเนาะอันนี้คือพูดความจริงเนาะสมมุติว่า ลับของเฮานี่มันถูกมาแม่นบ่592บัดนี้เพิ่นไปเบิ่งของอีกช่องหนึ่งเพิ่นสิว่าที่เห็นไม่เห็นถูกเลยเห็นไม่ใช่ตัวนี้แม่นหลังหวยออกเพิ่นสิว่าจั่งซี้
ครับ แม่น
เห็นมันเฮ็ดให้ FC สับสนเนาะค่ะแต่ว่า FC ท่านใดที่ตามทางทีมงานของหมู่เฮาเนาะ ตัวเลขน่ะลับอิสราเอลของแท้จะมาจากอ้ายพองๆนะคะแล้วก็ทางทีมทางอุดรก็สิมี
ครับ ครับ
น้องเบลมลทกาญรัตมณีเฮฮา หลายๆช่องเนาะค่ะ หลายๆคนจะ
ครับ
คันติดตามเฮาอีหลีน่ะจะรู้ว่าทีมงานนะคะจะมีช่องใดแน่เนาะพี่เนาะ
ครับผม
อ่ะ เน้นตัวไหนมาสั่นพี่
ต้องมีเสียงคนเด้
เน้นตัวไหน
มันต้องมีเสียงมันต้องมีเสียง ที่โทรจากอิสราเอล
อ๋อ
ด้วยเด้
เดี๋ยว FC เพิ่นถามว่าเน้นตัวใดว่าซั่น
592ครับ
ตัวเน้น592
ครับ592
ก็อย่าลืมตัด2ตัวนำเนาะพี่เนาะ
สองตัวที่เพิ่นตัดเลนก็คือ92กับ25
92กับ 25
แล้ว ก็63ที่เพิ่นเล่นนะ
จ้า
ที่เพิ่นลงทุนน่ะคนที่โทรมาน่ะ คนที่ส่งแนวทางมาให้นะครับผม พี่น้องถ่าได้แล้วบอกครับ
อ๋ออันนี้เสียงหนุ่มอิสราเอลเลยป่ะ
เห็นภาพใน เห็นในยูทูบ
เสียงหนุ่มอิสราเอล
ครับ
อันนี้คือเสียงยืนยัน
เสียงอะไรก๊ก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 
จ้า
อ้าวตัวเลขที่หนึ่งก่อนลงไลฟ์
เอา อ่ะ ค่ะ ยกขึ้นอีกพี่ยกขึ้นอีก
นะครับ ก่อนลงไลฟ์เด้อรับอิสราเอลปล่อยมาแล้วนะครับ
ย กตัวเลขขึ้นอีก ยกตัวเลขขึ้นอีกค่ะนะ โอเคโอเคจ้ะชัดเจน
ฮะ โอเค
อ่ะให้ FC แคปหน้าจอ
รับอิสราเอลนะครับเน้นคือวงกลมเด้อวงกลมสีแดง
592
592 763
ค่ะ
ก็ให้กลับหัวกลับหางเด้อ6กับ9นั่น
โอ้ให้ระวังระวังเก้ากับหกนี่ละตัวอันตรายเนาะ
แมน
592 562 763 793กับพิจารณาเอาเด้อจ้า FC ตัวอันตรายตัวนี้เก้ากับหก
ตัวอันตราย
<laughs> แต่ว่าคันมันสิแม่นมันก็เป๊ะโลดดอกเนาะ
ครับ
โอเคอ้ายเห็นชัดแล้ว
ครับผมชัดแล้ว
อ่ะ
นะครับขอให้ได้ ขอให้ถึงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
สมกับ FC รอคอย
งวดที่ 6 ที่เอามาพ่อเพิ่น
เนาะ จ้ะ
ครับ
ก็ขอบคุณทางหนุ่มอิสราเอลที่เพิ่นแบ่งปันเพิ่นก็แบ่งปันให้ฟรีๆเนาะเพิ่นก็บ่ได้เรียกร้องอิหยังเนาะ
แม่นครับผม
เฮาก็มานำเสนอให้ FC ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง คันถูก
ถ้ามันออกของเพิ่นเนี่ยเพิ่นก็จะได้หลายแสนอยู่เพิ่นว่า
จังหวัดก่อนน่ะเพิ่นได้แสนกว่าติ
ตัวเพิ่นเอง แม่นตัวเพิ่นเองนะ
จ้าจ้า
อาจจะได้หลายแสนอยู่
ค่ะ อ่ะก็ขอบคุณนายพ่องๆหลายๆที่มาแบ่งปัน FC อีกเที่ยหนึ่งเนาะหลังจากได้ตัวเลขมาจากหนุ่มอิสราเอลแล้วไอ้พ่องๆก็มาแบ่งปัน FC กับทีมงาน หลายๆช่องเนาะค่ะก็ขอบคุณไอ้พ่องๆหลายๆนะคะ
ครับผม ครับผม
จ้าขอบคุณค่ะพี่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮงปังๆครับผม
จ้า อ่ะตัวเลขชัดเจนแล้วเนาะค่ะ FC อ่ะย้ำว่าเป็นแนวทางนะคะตัวเน้นก็คือ592นะคะตัวเน้น592เนาะ FC น่าจะเห็นตัวเลขชัดเจนแล้วนะคะเดี๋ยวแอดจะให้ เบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะคะตัวเลขที่แอดเขียนนะคะ ตัวเลขที่แอดเขียนนะคะ ให้ดูชัดๆเนาะค่ะก่อนที่สิลงไลฟ์สดนะคะนี่เด้อจ้า FC มักชอบนะคะน้ำเพิ่นกะลองไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เบิ้งบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เนาะค่ะ ไม่ใช่ บ่แม่นว่า บ่มักปานใดก็ไปฝืนนะคะ <laughs> เดี๋ยวเผื่อมันเป็นจั่งใดมามันจั่งบ่ได้โทษ นะคะมันจั่งบ่ได้โทษ ผู้อื่นนะคะส่วนมากเนาะค่ะ แนวทางที่แอดนำมานี่ กับเพื่อแบ่งปัน FC ให้ FC ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะอาจังไดแอดกะจะขออนุญาตนะคะขออนุญาตลงไลฟ์สดเลยนะคะ ตัวเลขแนวทางลับอิสราเอลส่วนลับโคราชพรุ่งนี้นะคะ มื้ออื่นได้แน่นอนนะคะ FC แอดก็จะตามให้คือเก่านะคะสำหรับลับโคราชเพราะว่าบางคนก็รออยู่เนาะค่ะ จังใดสำหรับแนวทางลับอิสราเอลแอดก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับตัวเลขที่แอดตามมาแบ่งปัน FC เนาะค่ะขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะ สวัสดีค่ะ